สวัสดีครับ ผมชื่อศรัณย์ ชัยวัฒนาโรจน์นะครับ ชื่อเล่นชื่อโอมนะครับ เป็นผู้ช่วยผู้จัดการปั๊มที่นี่นะครับ ก็เป็นจังหวะที่เหมาะสมนะครับ เพราะว่าทางหนองหานไปที่อุดรเนี่ยยังไม่มีปั๊มปตทให้บริการ เราก็ขอเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยให้ผู้เดินทางนะครับ ได้มาพักแวะรถ หรือว่ามาเติมน้ำมันก็ดี หรือว่ามาเติมเต็มความหิวก็ดีนะฮะทานกาแฟก็มีจะได้อิ่มท้องกลับไปนะครับ ด้วยความที่พื้นที่ดินเดิมนะครับ มันอยู่ต่ำกว่าพื้นถนนประมาณเกือบสามเมตรนะครับทำให้เราต้องถมสูง ก็มีความจำเป็นต้องใช้กำแพงกันดินเข้ามา ก็โชคดีครับที่ได้มาปรึกษาทาง ซี พี ยู นะครับรั้วคอนกรีตสำเร็จรูปเนี่ยก็คือให้ความแข็งแรงกับเรา และความคุ้มค่าในด้านการลงทุน ที่ประทับใจก็คือว่าทาง ซี พี ยู เนี่ยก็มีทีมงานที่โอเก่งเก่งมากพอได้ทำขึ้นมาจริงๆแล้วเนี่ยก็คิดเลยว่าเออเป็น ซี พี ยู เนี่ยเป็น partner ที่ดีนะครับ ช่วยเราหลายๆเรื่อง ไม่ได้ช่วยแค่เรื่องกำแพงกันดินนะครับ ต่อมาเราก็ใช้บริการ ซี พี ยู ในเรื่องอื่นๆด้วยนะครับ เช่นล้อกันรถหรืออะไรก็ตามนะครับ ถ้าท่านสนใจจะใช้รั้วสำเร็จรูปนะครับ ก็ลองมาสอบถามทาง ซี พี ยู ได้ แล้วผมก็อยากจะให้ความมั่นใจนะครับ ว่าทาง ซี พี ยู เนี่ยเขาให้บริการดีจริงๆ แล้วก็ไม่เคยเห็นกรณีทิ้งงานของเขานะครับ ถ้าได้มีโอกาสนะครับ ก็อยากจะให้ลองเปิดใจมาสอบถามทาง ซี พี ยู ได้นะครับ เขาก็ยินดีจะให้บริการอยู่นะครับ